สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับ สวัสดีสองร้อยสี่สิบคนนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย รอคนดูเข้ามาแป๊บนึงนะ <coughs> ทุกคนช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับ ดีขึ้นยังจะไม่สบาย ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหนื่อยๆเพลียๆอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เบแบบอยากไลฟ์เร็วๆ อยากมาบอกเร็วๆเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยแชร์ให้เบหน่อยนะครับ คนดูจะได้เข้ามาเร็วๆเนาะ เพราะว่าเราปังกันมาสาม สามงวดติดแล้วเนาะ สองสามงวดติดแหละ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ กดแชร์ให้หน่อย คุณดูหายไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีนะครับ ตัวโทรหาคิวให้หน่อย เครื่องเขาใช้อะไรอะ เบอร์ที่มี
โทรให้คิวแชร์ใช่ไหม
ใช่ หายท้องเสียแล้วเหรอคะน้องเบ ดีขึ้นแล้วครับ คุณพี่แต่ว่าเหนื่อยไม่มีแรง แชร์ให้แล้วจ้า อ่ะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ เร็ววันนี้แชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย วันนี้เบไม่ค่อยมีแรงนะ ไม่อยากพูดเยอะด้วย เหนื่อยจริงๆทุกคนเหนื่อยมากๆ สวัสดีกระเจี๊ยบแมนยูคิดถึงจังเลย <coughs> ไม่สบายเลยน้องเบหายไวๆนะคะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีสามร้อยคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่แชร์กดแชร์ให้หน่อยนะ วันนี้เบมาบอกหวยให้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตัวเบาเสียงหน่อยเดี๋ยวเขาโดนลิขสิทธิ์
เราไม่รับตลอด
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเบขอแชร์ตัวเองก่อนนะ
เข้าไปแชร์ เข้าไปแชร์ เข้าไปแชร์สาม
สามร้อยห้าสิบคนกดแชร์หน่อยขอหนึ่งพันคนได้ไหม ช่วยแชร์หน่อยเราถูกกันมาหลายงวดแล้วนะทุกคนช่วยแชร์ให้เบหน่อยได้ไหมอ่ะเบเหนื่อยจริงๆนะดูดีโซมมากเลยแบบ <coughs> ขี้จนไม่ได้นอนอ่ะ <coughs> งวดนี้เอาสามตัวตรงนะจ๊ะสาธุนะครับอยากให้เหมือนกันงวดที่แล้วเราพลาดไปแต้มเดียวเนาะแต่ก็มีคนถูกนะครับมีคนเห็นจากขันน้ำมนต์มีคนถูกสามตัวตรงด้วยเพราะว่าเขาไปแก้เอาเอง ติดตามจากน้องเบสขอบคุณมากครับสวัสดีสี่ร้อยสามสิบคนนะครับใครที่ยังไม่เข้ามานะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบหน่อยนะครับ <coughs> เหนื่อยมากวันนี้คือไม่สบาย ส่วนใครที่กดแชร์แล้วนะครับเดี๋ยวเบฝากกดไลค์ปักหมุดให้เบหน่อยนะ ใครที่กดแชร์แล้วนะครับฝากกดไลค์ที่เบปักหมุดให้หน่อย อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับรอคุณดูเข้ามาแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเบจะได้บอกหวยไปพร้อมๆกันทีเดียวนะครับ อยากถูกหวยมากเลยค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ หายไวๆนะคะน้องเบขอบคุณมากครับ <coughs> สี่แชร์แล้วจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการแชร์เป็นกำลังใจให้เบนะครับเบจะหายป่วยเร็วๆถ้าทุกคนช่วยกันแชร์นะสองแชร์แล้วจ้าขอบคุณมากเลยทุกคนที่กดแชร์ให้เบนะครับใครที่แชร์แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ปักหมุดด้านล่างให้ด้วยนะครับเพื่อมันจะได้ขึ้น top comment เนาะ ใครที่แชร์แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ที่เบปักหมุดไว้ด้วยนะครับสวัสดีจะห้าร้อยคนแล้ว <coughs> เร็วช่วยกันแชร์ให้คนดูเข้ามาเร็วๆนะครับใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มด้วยนะใครมีเพื่อนแท็กเพื่อนได้เลยนะครับเพื่อคุณดูจะได้เข้ามาเร็วๆแล้วเบก็จะได้บอกหวยเร็วๆนะครับ เพราะว่าตัวเบเองจริงๆถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆจริงๆวันนี้เพราะว่ามันเพลียเราขี้จนไม่ได้นอนอ่ะ มันเพลียมันหมดแรง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะเราจะมาบอกหวยกันนะครับอ่ะขอซาวเสียงก่อนใครเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดเบบอกหวยครั้งนี้เป็นครั้งแรกบ้างใครที่เข้ามาเป็นครั้งนี้ครั้งแรกกดเลขหนึ่งมาให้ดูหน่อยอยากรู้ว่ามีคนใหม่เยอะไหมนะครับ <coughs> เนี่ยทำไมมันเข้าเข้าออกออกอ่ะเมื่อกี้สี่ร้อยเก้าสิบแล้วแล้วก็ออก <coughs> เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะถ้าใครอยากถูกหวยบอกก่อนว่าเราแม่นจริงเราถูกหวยมากกว่า มากกว่า หกเจ็ดสิบงวดติดนะ กดหนึ่งอ่ะใครเป็นคนใหม่นะครับ ฝากกดแชร์ก่อนเลยแล้วก็กดติดดาว Facebook เบไว้ด้วยนะครับถ้าอยากถูกหวยบ่อยๆฝากกดติดดาว Facebook เบก่อนนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็น ใครที่เป็นคนใหม่นะครับ แชร์การแชร์ของคุณนะครับบอกเลยว่าคุณได้ทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าเบใครที่ถูกหวยกับเบนะอยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับเบก็ร่วมได้นะครับคือเบจะไม่รับบริจาคถ้าเกิดเบบอกหวยพลาดแต่ส่วนใหญ่คือจะไม่พลาดส่วนใหญ่อย่างน้อยสองตัวต้องมาแน่ๆทุกงวดนะครับเป๊ะทุกงวดค่ะนี่มีรีวิวนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับรีวิว <coughs> เอาจริงๆทุกคนเหนื่อยวันนี้เหนื่อยจริงๆเพราะเพลียจริงๆไม่มีแรงเพราะฉะนั้นเบกราบขอร้องห้าร้อยคนตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ให้เบนะเบมาให้หวยตรงนี้ให้ฟรีไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วยแชร์ให้เบนิดนึงนะครับ หวยที่เบให้มีโอกาสพลาดไหมมันก็มีโอกาสมีโอกาสนะเพราะว่าเบไม่ได้เป็นเทพเจ้าที่เบจะรู้ว่าวันที่หนึ่งนี้รัฐบาลจะออกเลขอะไรนะครับแต่ เบมี มีดวงด้านนี้มากกว่าเนาะก็คือฟุกนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเบบอกหวยตรงนี้เบอยากได้เงินไปร่วมทำบุญมั้ง พระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดที่เบสร้างโบสถ์เนี่ยเขาก็เลยประทานให้เราเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับใครที่เข้ามาแล้ว <coughs> ยัง ไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์นะครับส่วนคนที่กดแชร์แล้วนะครับฝากกดไลค์ที่เบปักหมุดไว้หน่อยนะ ดูน้องเบผอมลงเยอะมากใช่คุณพี่ไม่สบายน้ำหนักลดเวอร์ ไม่สบายรีคู่แหลกตูกฟังรู้เรื่องไหมขี้แตกนะคือขี้แตกอาหารเป็นพิษทั้งขี้ทั้งอ้วกแล้วแบบ รุมๆแต่โชคดีค่ะไม่มีไข้ถ้าไข้ขึ้นก็คือโควิด <coughs> เมื่อกี้จะหกร้อยคนแล้วอะฝากกดแชร์หน่อยนะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะครับเร็วแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยจริงๆเหนื่อยทุกคน คุณเก่าๆนะแชร์ให้หน่อยเร็วส่วนคุณใหม่ก็ช่วยช่วยแชร์หน่อยก็ได้นะครับช่วยแชร์หน่อยเนาะเป็นสะพานบุญกันนะใครที่เคยถูกหวยกับเบแล้วแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยก็ได้คุณดูจะได้เข้ามาเร็วๆเบอยาก เอาจริงๆเบอยากจริงๆแล้วอะอยากนอน เพราะเหนื่อย งวดนี้รวยปังๆนะคะน้องเบครับสาธุนะครับเบก็อยากให้ทุกคนปังๆเหมือนกันนะครับ อ่ะ กดแชร์ให้หน่อยเร็ว ใครที่กดแชร์แล้วฝากกดไลค์ที่เบปักหมุดให้หน่อยนะ หายไวๆนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ที่ส่งกำลังใจมานะครับสวัสดีพี่เตยนะครับ สวัสดีพี่เตยด้วยนะครับ กดแชร์ให้หน่อยเร็ว โทรหาพี่บุ๋มไหมพี่บุ๋มแชร์ให้ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะทุกคนเบขอโทรหา คุณเพื่อนให้แชร์ให้คุณดูจะได้เข้าเร็วๆ เข้ามาแล้วกดแชร์หน่อยนะ หายไวๆค่ะ เบอยากบอกหวยเร็วๆมากสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาบอกว่าเอ้ยทำไมเบบอกหวยช้าจังมาไลฟ์สดเมื่อไรจะบอกสักที เบรอคุณดูเข้ามานิดนึงนะทุกคนนะ เบก็อยากบอกเร็วๆแต่ทุกคนต้องช่วยเบนิดนึงคือช่วยแชร์นะครับให้คุณดูเข้ามาเร็วๆนะครับแม่นจริงไม่ตอแหลไม่จอกตาเนาะ เอาเป็นว่าห้าร้อยสามสิบคนตรงเนี้ยใครเคยถูกหวยกับเบแล้ว กดเลข กดเลขแปดมาหน่อยอะเลขแปดเป็นเลข infinity งวดนี้เราจะได้มีเงินเข้าแบบจุกๆ <coughs> อ่ะกระเทยทำไมไม่รับสายอะ
คือไม่รับโทรไปแล้วไง
ใครเคยถูกหวยนะครับกดเลขแปดมาหน่อยใครเคยถูกหวยที่เบบอกกดเลขแปดมานะเพื่อที่จะให้คนที่เพิ่งเข้ามารับชมไลฟ์สด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยเขามีความมั่นใจและกล้าที่จะกดแชร์ให้เพื่อนๆเขารับรู้เนาะใครมีเพื่อนแท็กเพื่อนได้เลยนะครับสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์ที่เบปักหมุดไว้ด้านล่างด้วยนะเดี๋ยวเบจะมาบอกบอกอะไรดีๆหลายๆอย่างเลยวันนี้ ใครตามเบตั้งแต่ช่วงที่สามปีที่แล้วที่เบบอกหวยบ้าง มากกว่าสามปีแล้วนะเบบอกหวยมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ไม่มีบ้านอะ ตั้งแต่ตอนนั้นยังเป็นพนักงานเงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วก็ อยู่หอ จนตอนนี้ได้ซื้อบ้านแล้ว ดูครั้งแรกค่ะขอให้เฮงๆนะคะอยาก นะคะจะร่วมบุญด้วยสาธุครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่อยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับเบเนาะ แล้วแต่ดวงครับดวงใครดวงมัน
เปิด
<laughs> ก็แชร์หน่อยแล้วจริงๆขอพันคุณขอหนึ่งพันเองนะเมื่อก่อนคุณดูตั้งเยอะ แต่เดี๋ยวนี้คุณบอกหวยแบบเบเยอะไงก็เข้าใจว่า มันเป็นการส่วนแบ่งทางการตลาดเนาะแต่ของเบเบให้ฟรีไม่เก็บเงินนะครับให้ฟรีไม่เก็บเงินนะ ให้ดูฟรีๆเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยเบกดแชร์หน่อยนะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะจะได้ร่วมทำบุญด้วยสาธุครับคุณยาใจ อ่ะห้าร้อยเมื่อกี้จะหกร้อยแล้วอะ ทุกคนจ๋าฝากแชร์ลงกลุ่มหน่อยเร็วทุกคนเชื่อเบไหมว่าสมมติว่าตอนนี้คุณดูเบอยู่ห้าร้อยคนและทุกคนอะให้ความร่วมมือกับเบซึ่งตอนนี้เบป่วยเบบอกตรงๆเบป่วยมาสองวันแล้ว เนาะไม่มีแรงแต่เบอะ มีหน้าที่หลักคือการมาบอกหวยให้ทุกๆคนก็เลยพยายามฟื้นที่จะมาบอกหวยให้ไม่ฉะนั้นวันนี้เบไม่บอกแล้วเบนอนไปแล้วนะ เบขอนะครับเบกราบทุกคนเลยนะห้าร้อยยี่สิบเก้าคนที่ยังอยู่ตอนนี้นะครับ กดแชร์ให้เบคนละหนึ่งแชร์นะครับหน้า Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะเนาะคนดูจะได้เข้ามาเร็วๆเบก็อยากได้บอกหวยเร็วๆดูตั้งแต่เบยังอยู่คลินิกที่พาเจ๊เบียร์มาทำเสริมสวยนะคะ อุ๊ยแสดงว่านานมากคุณแม่ขอบคุณมากนะคะที่ตามกันมานานขนาดนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเบฝากกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆนะครับ แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากครับใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะครับแล้วใส่แฮชแท็กว่าหวยแม่แม่นมากให้ด้วยก็ได้นะครับคุณดูจะได้รู้ว่าเรามาบอกหวยและหวยเราแม่นจริงๆนะแชร์ลงกลุ่มแล้วนะคะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะคุณเพื่อนคุณดูจะได้ขึ้นเร็วๆตอนนี้ห้าร้อยสี่สิบแล้วนะคะถ้าอยู่กับคุณแม่ก็ฝากคุณแม่แก้มบุ๋มแชร์ด้วยนะครับ ฝากคุณแม่แก้มบุ๋มแชร์ให้ด้วยนะเป็นการรบกวน ช่วยน้องหน่อย <laughs> ลุงไปทำธุระ ยังอยู่บ้านพี่บุ๋มปะเนี่ย อี คิว สวัสดีนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ อ่ะเร็วห้าร้อยเจ็ดสิบใครที่ยังเพิ่งเข้ามายังไม่ได้แชร์ร้อยตะกรุดอยู่ ร้อยตะกรุดอะไรอีกอะตะกรุดหมดแล้วนี่ไม่ใช่หรอตะกรุดของตัวเองขาดหรอ อ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบคนตรงนี้ฝากกดแชร์คนละแชร์ครับแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยจริงๆวันนี้เหนื่อยคือเพลีย <coughs> แชร์เป็นกำลังใจให้เบหน่อยห้าร้อยแปดสิบแล้วขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือและช่วยกันแชร์นะครับคุณดูจะได้เข้ามาเร็วๆเบก็อยากบอกหวยเร็วๆเหมือนกัน แชร์อีกครั้งค่ะรอค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากนะครับ ให้ดูหวยเลย ฝากฝากกดไลค์พี่บุ๋มที่ปักหมุดหน่อยเผื่อคนที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังอยากบูชาพระอยากร่วมสร้างโบสถ์กับเบเขาจะได้เห็นคอมเมนต์ของพี่บุ๋มเนาะ ฝากกดไลค์หน่อยขอร้อยไลค์เร็วจะให้ดูแล้วเขียนแล้ว วันนี้เบให้สองตัวบนล่างก่อนนะครับ หนึ่งพัน คนที่ยังอยู่กับเบนะวันนี้เบให้ สองตัวบนล่างก่อนและวันพรุ่งนี้เบจะให้สามตัวตรงเพราะว่าเบจะพาทุกคนเนี่ยไปขอพรจากพระแม่กาลีที่ตำหนักพระแม่กาลีวันพรุ่งนี้เนาะ พระแม่กาลีคือเทพแห่งความสำเร็จเทพแห่งโชคลาภนะ ท่านประทานพรให้กับทุกคนที่เป็นคนดีจริงๆสำหรับพระแม่กาลีนะ ขอแบบวางพระปางปลดโลกบุญเลขไว้ได้ไหมอ้าวเดี๋ยวเบจะเล่าให้ฟัง อีกอ่ะ เมื่อพอพี่คนนี้พิมพ์มาแบบนี้เบนึกออกถึงพี่หนึ่งคนที่บูชาพระปางเปิดโลกไปกับเบ พี่คนนี้ชื่อว่าพี่ตานะครับเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะอยู่ที่แถวอ่า แถวมีนบุรี แถวมีแถวหนองจอกแถวมีนบุรีแถวหนองจอกนะ พี่ตาเนี่ย เปิดร้านปิ้งย่าง แล้วก่อนที่นางจะมาดูไลฟ์สดเบนางบอกนางมาบอกกับเบนะก่อนที่นางจะมาบูชาพระปางเปิดโลกไปกับเบเนี่ย ร้านนางเงียบมากไม่มีคนเลยไม่มีคนเข้ามากินไม่มีคนแบบแบบร้านเหมือนเหมือนร้านจะไปไม่รอด นะขอเล่าถึงพี่คนนี้นะแล้วเขาตอนนี้คือเขา love เบมากคือที่มาแบบ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นชีวิตเขาเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือนะจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะชีวิตพี่ตานะ พี่ตามาดูไลฟ์สดเบและพี่ตาก็คือแบบขอพรจากพระปางเปิดโลกที่เบเอามาปล่อยให้บูชาคือรุ่นแรกคือรุ่นที่เบได้มา สามพัน องค์ที่หมดภายในคืนเดียวนะพี่ตาก็ นี่แหละมาบูชาไปนะแล้วนางก็ขอพรและนางก็ถูกหวยทุกงวดถูกลอตเตอรี่ทุกงวดและ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับนางที่พี่ตาได้จริงๆนะ จากร้านที่ไม่มีคน กลายเป็นว่าคนต้องมารอคิวเพื่อกินร้านนาง และนางรวยและนางก็ไม่ลืมเบนะเบไลฟ์สดขายน้ำหอมนางก็มา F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  เพราะว่าขายของดีนางมา ซี เอฟ น้ำหอมเบคือคืนนึงนะสามหมื่นสี่หมื่นซื้อจนแบบว่าเบบอกว่า คุณแม่คุณแม่จะซื้อไปไหนสะสมหรอหรือยังไงเนาะคือก็ขอบคุณพี่ตาด้วยที่แบบเอ็นดูเบนะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับถ้าพี่ตา ยังอยู่นะครับหรือว่ายังยังอ่าเข้ามาดูไลฟ์สดเบหรือว่าดูย้อนหลังนะขอบคุณพี่ตานะครับจริงๆยินดีมากที่แบบเราได้รู้จักคนแบบนี้เนาะ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนอ่ะคุณดูเยอะมากแล้วก็กดดันมากแต่ตอนเนี้ยคือคุณดูแค่นี้เบก็โอเคแล้วไม่ต้องไม่ต้องให้คุณดูเยอะเหมือนเมื่อก่อนแบบ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนไม่ต้องนะเพราะว่าบางทีคุณดูเยอะเบก็กดดันเยอะแล้วบางคนแบบว่าถ้าสมมติว่าเบบอกหวยพลาดมารุมด่าเบ ด่าถึงพ่อแม่เบก็มีนะเมื่อเมื่อก่อนตอนที่คุณดู เจ็ดหมื่น นะ แต่ตอนนี้คือแบบ คุณดู หนึ่งพัน สองพัน นะ คือแบบ มันเป็น มันเป็นคนที่รักเราจริงๆอะ ถามว่าเบเคยให้หวยพลาดไหมมันก็มีงวดที่พลาดแต่ส่วนใหญ่คือไม่พลาดเราถูกกันหลายๆงวดติดๆกันเนาะใครที่เป็นคนใหม่นะครับให้ให้ ทุกคนนะครับเชื่อมั่นนะครับแต่นะในที่นี้คือการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะเล่นแค่พอหอมปากหอมคอเล่นแค่พอให้รู้ว่า เรามี feel ว่าเราถูกหวยและเราดีใจยังไง เนาะโอเคไหม คุณน็อกนะครับหรือถ้าใครอยากพิมพ์รีวิวว่าถูกจริงหวยที่เบบอกเนี่ยให้แม่นจริงก็พิมพ์รีวิวมาได้นะสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ครั้งแรกค่ะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเบให้ดูหวยเลยสำหรับคนที่ เพิ่งติดตามเบหรือว่าเพิ่งมารับชมไลฟ์สดเบครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เบจะบอกหวยเดือนละสองครั้งนะครับ เดือนละสองครั้งเนาะก็ฝากติดดาว Facebook ไว้ด้วยนะครับและถ้าพรุ่งนี้ใครถูกหวยใครที่ถูกหวยนะวันที่หนึ่งใครที่ถูกหวยเบมีกฎอยู่หนึ่งอย่างเบให้หวยฟรีนะ หนึ่งพันสองร้อย คนตรงนี้เบให้หวยฟรีไม่มีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเบมีกฎอยู่หนึ่งอย่างนะถ้าใครที่ถูกหวยที่เบบอกนะครับสิ่งที่เบขอนะ ถ้าอยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับเบก็ได้แต่ถ้าใครบอกว่าไม่เป็นพี่อยากพี่อยากไปถวายสังฆทานเองที่วัดมากกว่าก็ได้นะแต่ถ้าถูกหวยแล้วขอให้ทุกคนนำเงินที่ถูกหวยนะครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่นะถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยแล้วแต่เลยนะ หรือว่าใครที่แบบไม่มีงบเลยถูกหวยแต่แบบว่าค่าใช้จ่ายในในบ้านเยอะต้องเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นะตื่นเช้ามาใส่บาตรให้เบนิดนึงนะตื่นเช้ามาใส่บาตรให้เบนิดนึงขอแค่นี้พอนะสำหรับคนที่ถูกหวยกับเบ อ่ะเหนื่อยโอเคให้ดูหวยเลยนะครับอ่ะให้ดูหวย ใครมีเลขดูซิว่าตรงกับใครบ้าง เมาส์มอยกันได้นะ หนึ่งพันสามร้อย คนตรงนี้สามารถพิมพ์มาเมาส์มอยได้นะครับ มีเลขไหนบ้างที่ที่ตรงกันหรือว่าเลขไหนที่แบบว่ามันมาแน่พิมพ์มาได้นะสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ ครั้งแรกค่ะใครเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดติดตาม Facebook เบไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในวันพรุ่งนี้ที่เราจะมาให้สามตัวตรงนะ สามตัวตรงเบให้วันพรุ่งนี้นะครับเราจะไปขอพรจากพระแม่การีกันนะวันพรุ่งนี้นะ จะพาไปมูเตลูที่ ตำหนักพระแม่การี และงวดนี้ถ้าใครพิมพ์ว่าเลขนู้นเลขนี้อั้นเหมือนงวดที่แล้วหาที่ซื้อหวยไม่ได้เลย เจ้าแถวบ้านพี่เขาอั้นมากงวดที่แล้วเบให้หกสี่ไปใช่ไหมและมีคนบอกว่าไม่ถูกค่ะเจ้ามืออั้นไม่ได้ซื้อค่ะเจ้ามืออั้นอะไรแบบเนี้ย เลขข้างบนนะครับเลขข้างบนนะครับ ถ้าใครที่แบบเล่นหวยก็ซื้อแบบ ตัวละห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับส่วนใครที่แบบข้างล่างที่แบบบอกว่าให้ซื้อกันไว้ด้วยนะครับให้ซื้อกันไว้ด้วยก็คือซื้อห้าบาทสิบบาทก็ได้นะ ซื้อห้าบาทสิบบาทก็ได้ ครับหลายๆคนบอกว่าทำไมน้องเบให้ให้เลขเยอะจังแม่นจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงให้เยอะเบบอกก่อนว่า ใครที่ตามเบเนี่ยก็คือจะรู้เนาะ เลขที่เบให้เนี่ย เบให้ถ้าถูกก็คือทุกคนมีเงินเหลือแน่นอนมีเงินเหลือแน่นอนเนาะ จากการคำนวณนะครับคือถูก มีเงินเหลือแน่นอนไม่ใช่ว่าถูกแล้วเราต้องจ่ายเจ้ามือเพิ่มนะ เลขเยอะ แสดงว่าเพิ่งมารับชมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะคุณแม่คุณแม่ก็เลยไม่รู้นะคะเลขเยอะแต่แม่นจริงบางงวดถูกทั้งบนทั้งล่างบอกก่อนนะ ถูกทั้งบนทั้งล่างมาหลายงวดแล้วด้วยนะ นี่นะครับ เนาะ ใครที่บอกว่าเลขอันนู่นนี่นั่นนะก็คือให้ add ไลน์ไปที่ด้านล่างเลยนะ เอส บี บี สองสามเก้านะครับหรือว่ากดลิงก์ที่เบปักหมุดก็ได้นะครับ ตรงกันเลยค่ะนี่มีคนบอกว่าตรงกันเลยค่ะ นะ ก็ลองดูนะครับกลับไหมคะน้องเบ กลับด้วยครับก็ดีนะยังไงเงินก็เหลือคุณพี่ยังไงเงินก็เหลือนะกลับด้วยนะ ของเบออกแถวล่างทุกงวดใช่ไหมคือสองตัวล่างอะอย่างน้อยต้องมีแน่นอนแต่ ถ้าฟุกหน่อยก็คือจะขึ้นสองตัวบนด้วยเพราะว่าถูกสองตัวบนล่างเนี่ยมาประมาณห้าหกเบบอกหวยมาสามปีนะก็ถูกเยอะนะสองตัวบนล่างเนาะบางครั้งก็แต่อย่างไม่เข้าแล้วก็คือล่างอ่ะต้องมาแน่นอนเนาะสำหรับสองตัวสามตัวก็มีบ้างตรงโต๊ด แล้วแต่งวดนะวันพรุ่งนี้นะขอให้ถูกสามตัวตรงเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปขอพรจากพระแม่กาลีกันนะครับ โอเคไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคไปแล้วนะครับเจอกันใหม่เหนื่อยเอาจริงๆไม่สบายแต่พยายามมากพยายามฟื้นมากเพื่อทุกคนจริงๆถ้าใครที่ดูดูใครที่ตาม Facebook เบย์ก็จะเห็นเบย์โพสต์เมื่อสองวันที่แล้วว่าเบย์อาหารเป็นพิษทั้งขี้ทั้งอ้วกคือไม่ได้นอนเลยดูดิดูตาแดงดิ นอนน้อยทุกคนแล้วคือเหนื่อยแล้ววันนี้คือเหนื่อยแล้วแบบกว่าจะเรียกคุณดูขึ้น หนึ่งพัน คนคือเหนื่อยมาก พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะแปดร้อยคนตรงนี้สัญญากันก่อนนะแปดร้อยคนแปดร้อยหกสิบเก้าคนตรงนี้ใครที่ยังอยู่นะสัญญากับเบก่อนนะว่าพรุ่งนี้ทุกคนต้องมาให้กำลังใจเบอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เบลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับแล้ววันที่หนึ่งนี้ขอให้ทุกคนมีข่าวดีร่วมกันกับพวกเราทุกคนที่รับชมไลฟ์สดนะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะสามตัวตรงวันพรุ่งนี้เข้ามาดูกันด้วยใครไม่เข้ามานะจะตามตีให้ถึงบ้านเลย รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย